สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำตุ๊กตาน้ำตาลแต่งเค้กกินได้ทั้งตัวเลยนะ วันนี้จะมาสอนปั้นเจ้าหญิงแบบนี้ แล้วก็ดอกกุหลาบจ้า วัตถุดิบนะสามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป วัตถุดิบหลักที่เราจะใช้คือกำเพจสำเร็จรูปจ้ากำเพจเป็นน้ำตาลที่ใช้สำหรับปั้นตุ๊กตาพวกนี้ไว้วางตกแต่งเค้กนะคะ ยี่ห้อที่หาง่ายตอนนี้ก็คือลิน มีขายตามร้านวัตถุดิบทำขนมร้านที่ใหญ่นิดนึงนะคะ หรือว่ามีขายอีกที่หนึ่งเท่าที่เห็นก็คือที่ท็อป ถ้าไม่สะดวกที่จะออกไปตามหานะ ก็สั่งออนไลน์เลย หลายเพจมากๆที่เขาขายกันอยู่ ลอง search หาด้วยคำว่ากำเพจแบบข้างกล่องนี้นะคะ หรือคำว่ากำเพจสำเร็จรูปก็ได้ 1 กล่องราคา100 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ปั้นได้เยอะเลยล่ะ ถ้าใครอยากทำขนมขายป้าอยากแนะนำให้หัดปั้นไว้นะคะ เพราะว่าถ้าวางตุ๊กตาน้ำตาลปั้นแบบนี้ลงบนเค้กนะ มันอัพราคาขนมเราได้เยอะเลย อย่างที่ร้านป้าเองถ้าลูกค้าสั่งเค้กแล้วให้ปั้นตุ๊กตาน้ำตาลวางเพิ่มเติมเนี่ย เฉพาะค่าตุ๊กตานะคะ ไม่รวมเค้กป้าคิดขั้นต่ำตัวละ200 บาท ขึ้นอยู่กับความยากง่ายแล้วก็ขนาดตัวตุ๊กตาค่ะราคาของเขา แต่ร้านคนอื่นป้าไม่รู้นะคะว่าเขาเริ่มกันที่เท่าไหร่ ร้านป้าเนี่ยจะประมาณเนี้ย เริ่มต้นการทำนะคะ แกะกำเพจออกมาจากกล่องค่ะ เขาจะออกแข็งๆนิดนึงนะ ก็นวดนวดนวด แล้วก็จัดการผสมสีตามชอบเลย แนะนำให้ใช้เป็นสีเจลนะคะ ถ้าหาสีเจลไม่ได้จริงๆ ใช้เป็นสีน้ำก็ได้ค่ะ แต่ว่าอย่าใส่เยอะ เพราะถ้าใส่เยอะกำเพจมันจะแฉะ พอผสมสีเสร็จเรียบร้อยหรือใช้เรียบร้อยทุกครั้งนะคะ ห่อด้วยพลาสติกให้มิดชิดค่ะ เพราะว่าเจ้ากำเพจเนี่ยเขาจะแห้งแข็งเมื่อสัมผัสกับอากาศจ้า เดี๋ยวจะปั้นไม่ได้เอานะ เริ่มต้นที่จะปั้นเจ้าหญิงเดี๋ยวเรามาปั้นตัวกระโปรงกันก่อนค่ะ ในการเชื่อมติดน้ำตาลแต่ละชิ้นเข้าด้วยกันนะคะ เขาจะมีกาวเฉพาะสำหรับน้ำตาลแต่ว่ามือใหม่ไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อนะคะ ใช้น้ำเปล่าติดได้จ้ะ ทาบางๆมันก็ติดกันได้แล้ว แล้วก็งานนะคะ ถ้าขึ้นตัวเป็นรูปคนแบบนี้มันจะต้องขึ้นสูงใช่ไหม ต้องใช้ไม้จิ้มฟันหรือไม้แหลมในการช่วยยึดติดไม่ให้มันล้มค่ะ บางร้านเขาก็จะใช้เป็นลวดนะ แต่ป้ามักจะใช้ไม้จิ้มฟันมากกว่าแต่เวลาส่งมอบเค้กให้ลูกค้าทุกครั้งค่ะ ป้าจะย้ำกับลูกค้าเลยว่าตัวตุ๊กตาน้ำตาลด้านในมีไม้แหลมอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าจะให้เด็กๆเนี่ยรบกวนช่วยระมัดระวังด้วย แล้วยิ่งถ้ารู้ว่าเค้กก้อนไหนเป็นเค้กของเด็กๆแล้วด้วยเนี่ย ป้านอกจากจะบอกกับคนที่มารับเค้กแล้ว ป้ายังเขียนโน้ตแปะที่ข้างกล่องไว้ด้วยค่ะ เพื่อความชัวร์ว่าคนรับหรือเด็กๆที่กินเค้กจะไม่ได้รับอันตราย เจ้าตุ๊กตาน้ำตาลแบบเนี้ยมันกินได้ก็จริงค่ะ แต่ว่าอร่อยไหม มันก็เป็นน้ำตาลหวานๆนะคะ ส่วนใหญ่นะเท่าที่ป้ารู้ลูกค้าเขาจะไม่ค่อยกินกันหรอกค่ะ เขาจะเก็บไว้ ไอ้เจ้าตุ๊กตาเนี่ยนะ ถ้าปั้นแล้วอ่ะ มันเซ็ตตัวแล้วเนี่ย ถ้าเราใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นนะคะ เก็บได้นานแบบเป็นปีก็ยังได้อะค่ะ เอาไว้ดูเล่น ถ้าเกิดว่าเราเก็บเขาแช่ตู้เย็นแล้วนะ จะบอกว่าพอเอาออกมานอกตู้เย็นเนี่ย เจ้าตัวตุ๊กตาค่ะ มันจะเยิ้มๆแบบจับแล้วมันจะแฉะติดมือ เราอย่าไปยุ่งกับมันนะคะ ตอนที่เพิ่งออกจากตู้เย็นนะคะ ตั้งทิ้งไว้เลยค่ะ จนกระทั่งมันอุณหภูมิเท่าอุณหภูมิห้อง เขาจะหายแฉะเองนะคะ จับได้ตามปกติเลย ในการทำงานกับเจ้าตัวน้ำตาลกัมเพจ บางทีถ้ามือเรามีเหงื่อออกเยอะอะ มันจะทำให้น้ำตาลแฉะ ก็สามารถที่จะเอาเนยขาวลูบมือได้นะคะ หรือว่าบางคนเขาก็จะใช้เป็นแป้งข้าวโพดก็แล้วแต่ที่สะดวกนะ การปั้นงานแบบนี้ค่ะ ไม่สามารถใส่ถุงมือได้นะคะ เพราะว่ามันจะปั้นไม่ถนัดเลยแหละ เนื่องจากมันมีดีเทลอะไรเยอะแยะนะ ก็ใช้การล้างมือให้สะอาดแล้วเช็ดมือให้แห้งทุกครั้งก่อนทำงานนะคะ เดี๋ยวป้าจะลองกดตัวกุหลาบด้วยโมซิลิโคนให้ดูค่ะ โมซิลิโคนนี่นะ ป้าซื้อมาจากร้านที่เขาขายวัตถุดิบทำขนมเนี่ยแหละ เขาจะมีขาย หรือว่าช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้ค่ะ search ด้วยคำว่าโมซิลิโคน มีเยอะมากเลยนะ อันนึงไม่แพงหรอกประมาณ 50 บาท 100 นึงอะไรอย่างเงี้ย มันมีหลายแบบ ก็นี่กดแบบนี้ แต่ถ้าใครมือใหม่ยังไม่อยากซื้อไม่ต้องซื้อค่ะ ทำกุหลาบด้วยมือแบบนี้ก็ได้กุหลาบแบบง่าย ม้วนๆแค่นี้เองก็ได้กุหลาบแล้ว ตัวตุ๊กตาเสร็จเรียบร้อยมาขึ้นรูปหัวตุ๊กตากันค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ทำพวกนี้นะ ไอ้ที่เป็นไม้ๆแท่งๆเนี่ย ออนไลน์มีขายค่ะ หรือร้าน Mr. DIY ป้าก็เห็นมีขายอยู่นะ ราคาไม่แพงด้วย 100 มั้ง หรือไม่ก็ไม่ถึง100นี่แหละ ซื้อออนไลน์ก็ได้ง่ายดีไม่ต้องออกจากบ้าน อย่าลืมนะในการเชื่อมแต่ละส่วนเข้าด้วยกันเนี่ย ทากาวหรือทาน้ำเปล่าด้วยค่ะ เจ้าตัวกำเพจนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้ไม่หมดนะ ห่อพลาสติกให้มิดชิดค่ะ เก็บแช่ในตู้เย็นได้ แต่พอแช่ไว้นานๆเนี่ยด้านนอกเขาจะแข็งนะ ไม่ต้องตกใจตอนเอามาใช้ก็เอามีดปาดด้านที่แข็งๆทิ้งก็ได้ค่ะ เหลือแต่นิ่มๆด้านในไว้ใช้ อย่าไปทิ้งเพราะของมันก็มีราคาอยู่ อันนี้ป้าสอนแบบเบสิกง่ายสุดๆเลยนะ ก็จริงๆมันจะมีแบบปั้นระดับที่มันยากกว่านี้ แต่ว่ายังไม่สอนแล้วกันนะ มันจะยากไปเริ่มต้นเอาง่ายๆแค่นี้ไปก่อนเนาะ เจ้าเม็ดสีทองที่เอามาใช้นี่คือเป็นเม็ดมุกสีทองที่ทำจากน้ำตาลนะคะ กินได้ เดี๋ยวจะปั้นดอกกุหลาบแบบง่ายอีกแบบหนึ่งนะ เอาไว้ให้เจ้าหญิงของเราถือ หนูสวยไหมคะพี่ๆ ถัดมานะ เดี๋ยวจะสอนทำดอกกุหลาบปั้นมือค่ะ จะยากขึ้นมาจากไอ้เจ้ากุหลาบง่ายๆเมื่อกี้อีกสเต็ปหนึ่งนะ ปั้นน้ำตาลของเราเป็นก้อนกลมๆค่ะ จากนั้นใช้นิ้วกดมันแบบนี้ให้มันแผ่ออก อยากทำดอกเล็กดอกใหญ่ หรือว่าอยากจะได้กี่กลีบก็จัดไปตามชอบเลยนะ ชิ้นแรกค่ะ จับน้ำตาลม้วนแบบนี้ ทากาวค่ะ แล้วก็เอาชิ้นถัดไปมาติดเลย พอชั้นถัดไปนะคะ เดี๋ยวติดกลีบให้มันอยู่สับหว่างกันนะ มันจะได้สวยๆ อยากให้ดอกตูมดอกบานก็จัดทรงเอาค่ะ พอทำเสร็จเรียบร้อยอะค่ะ ตั้งทิ้งไว้เขาจะค่อยๆแห้งขึ้นนะ ก็ถ้าจะให้แห้งสนิทก็ใช้เวลาเป็นวันค่ะสำหรับตัวบางๆ แต่ถ้าตัวหนาๆใหญ่ๆอย่างเจ้าหญิงเนี่ย ถ้าจะให้แห้งลึกถึงข้างในใช้เวลาเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยค่ะ แต่ในการใช้วางตกแต่งบนเค้กเราไม่จำเป็นนะคะ ที่จะต้องให้เขาแห้งสนิท เอาแค่มันพออยู่ตัววางแล้วไม่ยวบยาบพังก็พอแล้ว ในการนำตุ๊กตาขึ้นวางบนเค้กนะคะ เราต้องใช้ไม้หรือลวดช่วยยึดนะ แต่ป้าจะใช้ไม้มากกว่าร้านอื่นอาจจะใช้ลวดนะ ก็เสียบเข้าไปในตัวตุ๊กตาค่ะ ตอนเสียบเนี่ยก็คือต้องไม่แห้งสนิทนะเจ้าตุ๊กตาข้างในเขายังต้องแบบเปียกๆอยู่ เพราะว่าถ้าแห้งสนิทมันจะเสียบไม้ไม่ได้ไง ถ้าใครจะปั้นเตรียมไว้ก็เสียบไม้เตรียมไว้ก่อนเลยก็ได้ค่ะ ก็ใครที่ดูอยู่แล้วกำลังคิดจะทำเค้กเองให้เป็นของขวัญวันเกิด หรือทำเป็นของขวัญในโอกาสพิเศษนะคะ นอกจากจะทำเค้กนึ่งเองแบบง่ายๆแล้วเนี่ย เรายังปั้นตุ๊กตาแบบนี้วางแต่งเพิ่ม รับรองประทับใจคนรับแน่ๆ ไม่ต้องไปซื้อเขาให้มันแพงหรอกค่ะ เปลืองเงิน อ้าว เฮ้ย เพิ่งนึกได้บอกไปแบบนี้แล้วต่อไปป้าจะขายเค้กใครแล้วนี่ ว้ายตายแล้ว ดูกันมาจนจะจบป้าลบคลิปไม่ทันแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ๊ยเอางี้ อย่าไปทำเองเลยลูกเสียเวลา ไปจ้างพวกมืออาชีพเขาปั้นเถอะ ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครเชื่อป้าแล้วใช่ไหม จะปั้นเองกันแล้วใช่ไหม แล้วแต่ ถ้าไม่จ้างป้าปั้นกันแล้วก็ยังไงกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าแทนแล้วกันนะลูก วันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ